โอเคนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ กับการ supporting โควิด สิบเก้า Relief and Recovery Effort นะครับ ซึ่งเป็นการร่วมบริจาคกับ Roblox นะครับ เพื่อสนับสนุนในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับผม โดยมี สาม องค์กรหลักๆ ได้แก่ Code No Kid Hungry นะครับ แล้วก็ UNICEF ของ ยู เอส เอ นะครับ ซึ่งทั้งสามโครงการนี้นะครับ จะช่วยในเรื่องของ ช่วงโควิด สิบเก้า ล้วนๆเลยนะครับผม แล้วก็แต่ละโครงการเนี่ยก็ได้นำไอเทมนะครับ แต่ละส่วนออกมาขายด้วยนะครับ ซึ่งรายได้ทั้งหมดของไอเทมเหล่านี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า หักอะไรหรือเปล่านะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะนำรายได้ทั้งหมดเนี่ย ส่งไปช่วยโครงการนั้นๆนะครับ อย่างเช่น โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เอาหน้ากาก เอาหนังสือ เอาดาบมาขายนะครับ ก็เขาจะ เขาเรียกอะไรนะ เขาจะแบบ อืม ใช้เลยนะครับ น่าจะ น่าจะบริจาคเลย เฉพาะของโค้ดนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะบริจาคของ UNICEF หรือ No Kid Hungry นะครับ ก็สามารถซื้อสินค้าจาก ขององค์กรนั้นๆได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวต่อไปกับ DrivingSimulator ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน Beta แล้วนะครับ แล้วก็เปิดฟรีด้วยนะครับ ประเด็น เพราะว่า เมื่อก่อนนะครับ มันจะเสียประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux แล้วก็หลังๆมารู้สึกว่าจะเสียแค่ ห้าสิบ Robux นะครับ หลังจากที่เปิดฟรีมานะครับ ยอดผู้เล่นถือว่าแรงมามากๆนะครับ จาก หลักร้อยนะครับ ขึ้นหลักพันนะครับ เมื่อวานนี้ เห็นว่าแตะหลักหมื่นด้วยนะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ ส่วนตัวเข้าไปลองเล่นแล้วนะครับ เกมนี้จะต่างจากเกมแข่งรถเกือบทุกๆเกมนะครับ เพราะเกมแข่งแข่งรถเกือบทุกๆเกมเนี่ย มันจะเน้นไปแนวทางของ Forza HourRyzon นะครับ เกมนี้มันจะออกไปทาง Need for Speed ซะมากกว่านะครับ จะโรลเพลย์ไม่ได้ นะครับ จะจะเน้นในเรื่องของการขับรถอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ในเกมเนี่ยมีจุดเด่นหนึ่งอย่างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดขายเลยนะครับของเกม อันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมไปดูเอาเองนะครับ ในส่วนของชื่อของรถนะครับ แต่ละคัน คือ ทุกเกมเนี่ยแทบจะกลัวลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยดัดแปลงชื่อรถทั้งหมดเลยนะครับ แต่เกมนี้อาจจะเป็นเกมแรกๆนะครับ ที่เลือกที่จะใช้ชื่อรถจริงทั้งหมดนะครับ ผมยกเว้น รู้สึกว่าจะยกเว้นของ Ferrari นะครับ นอกนั้นก็คือใช้ชื่อจริงทั้งหมดเลยนะครับ เอาละครับก็ข่าวสุดท้ายนะครับของในช่วงข่าวสารนะครับ อ่าจริงๆข่าวนี้จะเรียกว่าข่าวก็ ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าข่าวนี้ผมก็อยากเองให้ท่านผู้ชมมาช่วยกันลุ้นด้วยนะครับว่า โปรเจกต์นี้ จะออกมา ร่วงหรือรอดนะครับนั่นก็คือการเปิดตัวของ Randomizer นะครับเป็นโปรเจกต์ Ultima นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยนะครับไอ้ Randomizer นี่คือมัน มันเป็นระบบอัปเดตใหม่ที่เขามานะครับมันชื่อโปรเจกต์ Ultima นะครับ เป็นโปรเจกต์เกมโปเกมอนนะครับ โดยสร้างโดย No Game and No Life นะครับ ก็หลายๆคนน่าจะรู้นะครับคนที่เล่น Roblox มานานๆมากเนี่ย ก็น่าจะรู้บ้างแหละเกี่ยวกับเรื่องของการ ห้ามสร้างเกมเกี่ยวกับโปเกมอนใน Roblox นะครับเพราะว่า Nintendo เคยฟ้องไปแล้วรอบนึง แต่ว่า ผมก็ไม่รู้นะครับว่าโปรเจกต์ Ultima เขาจะสามารถอยู่รอดได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอชมนะครับผมส่วนใครอยากจะไปดูใครอยากไปเยี่ยมเยียนนะครับลิงก์ทั้งสามข่าวนี้ผมจะให้ไว้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับข่าวการช่วยโควิด สิบเก้า นะครับของ Roblox แล้วก็เกม Ultimate Driving นะครับที่เปิดใหม่ให้เล่นฟรีนะครับแล้วก็ ในส่วนของโปรเจกต์ Ultima นะครับใครอยากลองเล่นไปลองได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน เอ่อ ในในข่าวต่อไปแล้วกัน